สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ถ่ายวิดีโอนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวม็อบมา เลี้ยงควายนะครับ อยู่ บ้าน หนองไฮนะครับตำบลนาเล่าอำเภอวาปีปทุมนะครับ พี่น้อง จังหวัดมหาสารคามนะครับบ่าวม็อบสิถ่ายบรรยากาศ ให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง ไล่ควายเข้าบ้านนะครับ <laughs> บรรยากาศลูกทุ่งนะครับบ้านเฮานะครับ พี่น้อง
แล้วมันมีตั้งแต่ตอนสมัยแม่ครับ ได้
ขอโทษหลายๆนะครับ พี่น้องมีลมมีหยังแน่นะครับบ่าวม็อบก็ลืมเอาไม้มานะครับ
ครับ
<laughs> ดีครับพ่อ <laughs> พ่อชื่อหยังครับ ชื่อหยังครับพ่อ
สมบูรณ์
พ่อสมบูรณ์นะครับ
ครับ
โอ้พ่อเลี้ยงควายมาโดนไหมครับ
โดนแล้วครับเรียกมาแต่สมัยเป็นหนุ่มมาเลยครับ สมัยเอากล้วยไถนาเลย
อ๋อครับ
จักปีพอเดี๋ยว65 ปีนี่66 ปีนี่แหละ
ครับ เกิดมาก็เห็นควายเลยบ่โอ
ครับเห็นกล้วยเลย้ดิ เอาละไว้
โอ้เคยถิ่มเคยปาบ่พ่อ
พอตัว ก็ซื้อไปเรื่อยๆ
ก็แสดงว่าเลี้ยงควายแต่น้อยมาเลยนะครับพี่น้อง
ครับเรียกว่าแต่เป็นนมเป็นคำคำใหญ่ก็ได้
<laughs>
แต่พอแต่แม่แต่ไถหน้าเลยแต่ไถหน้ากล้วยนะลูก
ครับ ซุมื้อเป็นไดพ่อ
ก็ธรรมดาเลยได้ลูกก็ เลี้ยงตามพอแต่แม่ว่าไว้ก็ที่ท่านก็ดีแล้วเป็นกล้วยไถเนี่ย กล้วยพอได้นะ
<laughs> โอ้ได้จักโตแล้วพ่อ
หลายแล้วขายไปหลายตัวแล้วครับแม่ท้วนมัน
อ๋อ
แม่ท้วนแม่ใหญ่
ครับ
ที่อยู่ที่ต่างที่อยู่จากที่ลูกมัน ที่ลูกตัวแรกมัน
เป็นไงพ่อรายได้เป็นไงครับช่วงนี้
ก็ธรรมดาอยู่ครับก็ ไปสมควรอยู่ ปีแล้วมากก็ขายไปสี่ตัว
กับพ่อ ครับ
ก็แสนกว่าแน่นี่ละลูก
อ๋อก็พอได้อยู่ได้เซานะพี่น้อง
ครับก็จะชีวิตก็นี่ละ
วิถีนะครับ
พระเจ้าอยู่หัวให้เศรษฐกิจพอเพียงมันว่า องค์ที่เก่าคนว่ากันอยู่แบบพอเพียงเนี่ยไม่มีปัญหาลูก
อ๋อบ้านเฮาก็ถือว่าพออยู่นะพ่อเนาะ
ครับพออยู่พอกิน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับพี่น้อง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแถวนี้เพิ่นเลี้ยงควายหลายเนาะพ่อเนาะทั้งวัวทั้งควาย
ครับ ครับ ตั้งงัวตั้งกล้วยครับว่ารับเป็นราคาอยู่
โอ้ ช่วงนี้ราคาดีนะครับ พี่น้อง
พอได้อยู่ พอครับก็ซื้อตาม เนื้อผ้า
ตามช่วงนะครับ
ครับตามช่วงเท่านี้ครับ
ตามช่วงตามเนื้อผ้านะครับ ว่าควายเฮามันอยู่เกรดใดนะครับ
ตัวที่ก็ได้ราคาหนึ่งอีกตัวน้อยก็ได้ราคาอีก
ครับ อ๋อ ก็ถือว่า
<laughs>
<laughs> เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่น้อง
เอา
คันคนรุ่นใหม่ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยเห็นเนาะพ่อเนาะ บ่ค่อยเลี้ยงกันแล้ว
บ่ค่อยเลี้ยงแล้วมีแต่แถวกลุ่มญาติติดกันก็มีแต่พ่อแล้วเลี้ยง
อ๋อ โอ้มันถิ่มบ่ได้แล้ว
ที่เขาบอกไงเดิมเดิม เดิมมาเลย
ครับ
แล้วก็ขายชุดนี้ไปก็ซื้อชุดใหม่
อ๋อแต่ว่าแม่กกแม่เข้าก็เอาไว้
ครับไปครับ นี่ลูกมาได้เนี่ย
โอ้ครับ
หลานของมันเนี่ย
รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับพี่น้อง
ครับครับ
เลี้ยงยากบ่พ่อ
ยังไงกล้วยยังไงลูก
โอ้พ่อเคยเลี้ยงงัวบ่
เคยเลี้ยงตรงว่าแต่ว่ามันก็จะไปเลี้ยงหลายแนวมันยากด้วย เขาเลี้ยงงัวกับกล้วยมันลำบาก
โอ้ครับ โอ้ไป
เขาเลี้ยงงัวก็เลี้ยงงัวไปเลย
ครับ
เลี้ยงตั้งหน้านั่นแหละเขาก็เลี้ยงงัวกันก่อน
ครับ
เขาเลยขายงัวเอาไปเลี้ยงซื้อกล้วยหมด เขามีงั
โอ้ครับพี่น้อง
วทั้งกล้วยเออ
นี่นะครับ ควายพ่อเพิ่นนะครับ
เออ
ขออภัยนะครับมืดแด่จักหน่อย
อ่ะ เออ
มีจักตัวแล้วพ่อ
เนี่ย8 ตัวทั้งเล็กทั้งน้อยทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
โอ้โอ้มีผู้รุ่นๆอยู่
ครับมี3 ตัว2 ตัว
สองตัวนะครับ
เออ2 ตัวมีแต่ตัวเมียบัด
ใกล้แล้วนะพี่น้อง
เออ
ใกล้ได้เงินแล้ว
พ่อกากระถางตัวนี้ว่าท่านพ่อปีได้อ
โอ้
มันว่าท่านพ่อปี
มีพ่อค้ามาให้ไหมครับ
ว่าท่านขาย
โอ้ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับ
แต่มันไงก็ มันกินนมเยอะเกิน กระโตกินเยอะกว่า
ครับ
มันแม่
โอ้อากาศดีนะครับพี่น้อง
เออ
เทิงห้วยเทิงยามมื้อแลงนะครับ
ตรงท่านเนี่ยแหละ
พระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะครับพี่น้อง
เออ
<coughs> มีตัวใกล้ออกบ่ครับพ่อ
ออกแล้วเอาไปตัวแล้วลูก
อ๋อออกไปแล้วนะครับ
เออ
รอผสมใหม่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงงัวควายออกลูกหลายเนาะพ่อเนาะ
ไร
หน้าหนาวนะครับพี่น้อง
นะ
โอ้คักนะครับ ไปเลี้ยงไก่บ่ครับพ่อ อ๋อ โอ้อากาศดีนะครับ ลมหนาวพัด <laughs> แอ่งน้ำหม้องนี้นะแล้งแห้งเบิดนะครับพี่น้องแห้งเกือบเบิดนะครับ
ว่า วัดว่าเขาไปนั่งขวาง
อ๋อเพิ่นเฮ็ดนาปังนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแหล่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลยนะครับเนี่ย
ปล่อยเลย ปล่อย
ครับนี่ ปล่อยลงเลยนะครับพี่น้อง หน้าน้ำแห้งนะครับ
ปล่อยเดินเลยเห็นปะ
ครับ
ไปนะ
ไปเร็วเร็ว
นี่เขาเอาดิ นี่เยอะลูกเยอะ
<laughs> โอ้ได้ตัวแม่นะครับเนี่ย ตัวน้อยนะครับออกได้อาทิตย์หนึงแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง วิถีอีสาน บ้านๆเฮานะครับ
ง่ายง่ายเป็นเดิม
<laughs> โอ้มีความสุขนะครับพี่น้อง
ที่แบบสบายสบายก็ได้ไป เกิดยังมาไปไปไป
<laughs> ได้ปีละแสนกว่าแสนกว่าก็พอแล้วนะพ่อเนาะ ก็ตก
2 ปีก็ได้แสนเนาะ
ครับ
มันไปได้ตั้ง สองจะได้ไปละสามมัน
อ๋อ
มันแค่2 ปีได้เลย
ครับ
นั่นปีหนึ่งสองตัวนั่นปีแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวนั้น เป็นอย่างแค่2 ปี
ก็คันสามตัวก็สิได้อยู่ประมาณ90,000แสนนะครับ
ต้องเรียนที่กันเออ
90,000แสนนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นอาชีพ
เสริม
เสริมนะครับพี่น้อง เพราะว่าก็เฮ็ดนานำเฮ็ดอย่างอื่นนำเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดอื่นน้ำเนี่ยละ เฮ็ดหน้ากันอย่างงัวอย่างกล้วยเนี่ยละน้ำ
ครับก็ถือว่า ตกเดือนละ8-9,000นะครับพี่น้องอยู่นำบ้าน
ยืดซื้อ
ก็ดีกว่า มันเป็นเงินก้อนนำเนาะพ่อเนาะ
ในทุกก้อนก็ได้ลูก
ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะครับพี่น้องเพราะว่าเงินใช้จ่ายประจำเราก็เฮ็ดอย่างอื่นนำนะครับ
อย่างอื่นนี่ก็ให้สาวเฮ็ดงานกับพ่อกับอยู่บ้าน
ครับลูกสาวลูกชายก็พอได้ส่งให้ใช้อยู่
ก็ทำนั่นละบ้านเฮา
ครับ
เป็นแบบเป็น มาสบายใจ
โอ้ดีนะครับพี่น้อง
พอดี ก็มีตัวนี้ละ ที่บ้านที่ยาให้แม่บ้านก็ได้
ครับ
เป็นบ้านที่ไป เอาเป็นคนชาวไร่ชาวนาพอดี แต่วิทยานี่อย่างฉันก็มีก็อยากมีเขา ยังอดีตมันจังมันเป็นทุกข์แน่
<laughs> แม่นแม่นครับ
ตรงที่เขาคนนั้นเป็นทุกข์เพราะว่าอายุแบบพอเพียงตัวเอง ให้มันอยู่ว่าอยู่แบบเจ้าของมีแล้วลูก
แม่นครับพอใจนะครับ
อย่า จะเห็นเขารวยอยากรวยเขางั้นบ่
ครับบางเที่ยเห็นเขามีรถมีบ้านงามก็
เนี่ยละ
บ่แม่นว่าเขาเก็บเงินได้นะครับพี่น้องเขากู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ด
เนี่ย อ่านเพราะว่าบางทีกำลังงามๆแต่เราไปหน้าก็ไปจำนองธนาคาร
<laughs> บางคนสร้างบ้านแข่งกันเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นน่ะนั่นน่ะคือว่า
คุยแข่งกันเว้าง่ายๆ <laughs> เอาไว้คุยแข่งกันนะครับพี่น้อง
น่าแถวนี้
จำที่จำหน้า เอามาสร้างบ้านซื้อรถนะครับ
เมื่อกี้ทับกันเสียหรอก
เอาไปคุยแข่งกันนะครับ <laughs> ผมก็แปลกใจอยู่นะครับพี่น้องเฮามา
ว่าก็ธรรมดา สบายบ้านนอกอยู่เดี๋ยวเฉพาะ
บ้านเฮา คนจนบ้านเฮามีไร่มีนาเบิดเนาะมีบ้านมีรถ ว่าเจ้าของจนนะครับพี่น้องแต่ว่าต่างประเทศนี่จนนี่ฮอดบ่มีหม้องสิอยู่สิกิน มันต่างกัน
ต่างกันนี่เด้
จนญ้อนบ่พอ
จนเนาะพ่อมื้อนี้พวก
แม่นครับ
ผู้ ที่วัดเนี่ยเนาะ
<coughs> บัตรคนจน
ยังมีรถเนาะมีรถเตียงจอยตารางก็ยังเฮ็ดได้อยู่เอ้า
บัตรคนจนนะครับพี่น้อง <laughs> เห็นแล้วก็
วัดจน ก่อนด้วยมาดีก็
คนจนอีหลีบ่ได้นะครับบ่ทัน
ผู้จนแท้มันบ่มันมีปัญญาดอกอันพวกที่เขาใส่เนี่ยมันว่าใส่โทรศัพท์นี่
ครับ โทรศัพท์ก็บ่มีนะครับพี่น้อง
โทรศัพท์ก็บ่มีครับคันจนแท้บ่มี เพราะว่าแต่เงินหาสิซื้อกินของมีแท้
แม่นแม่นครับ
คือว่าจนแท้ ไม่สู่คนที่ว่าโอ้สวดก็ได้
แม่นครับ เอาส่ำเรามีนะครับพี่น้อง
ตามเฮามีเศรษฐกิจเฮาบ่
เบิ่งเจ้าของนะครับพี่น้องอย่าไปเบิ่งผู้อื่นนะครับ
ของ อย่าไปดิ้นนำเขา
ครับ
เห็นเขารวยอยากรวยนำเขา
รวยหนี้รวยสินนะครับพี่น้อง โอ้ยแน่นอนอีหลีนะครับ มักๆนะครับ ผมก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ
สบายลูก
จักหน่อยก่อนนะครับ พี่น้องตั้งหลักตั้งฐานจักหน่อยก่อนนะครับ
สบายลูก เอาหาลูกหาไป
ออกมาอยู่บ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ พี่น้อง พอได้อยู่นำครอบครัว <laughs> นี่ครับ
อยู่บ้านไหนลูก
ผมมาบ้านผู้สาว บ้านไอ้ยายสมนะครับ
บ้าน
ผมมานี่มาเอาควายมาเลี้ยงอยู่นี่แหละครับ
เนี่ย
ครับ อยู่ข้างในนี่แหละครับมาแต่เก็บแต่สาง <laughs>
เอาสู่ไปลูกสู่ไป พวกยี่ตาเลี้ยงมาตั้งเป็นหนุ่มน้อยคน
โอ้
มาจากโรงเรียนคน
ครับ
สมัยนั้นโรงเรียนป.4 ของอีตาบ่มีตัวอยู่ใต้โรงเรียนนี่ลูก
ครับ
มันต้องเดินแค่ป .4 ออกมาจากโรงเรียนนี่บ่ทันออกโรงเรียนตามมาไถนาซอยพี่ไส้
โอ้ <laughs> โอ้แน่นอนอีหลีนะครับพี่น้อง
ลำบาก
นี่คือเจอวิถีดั้งเดิมเลยนะครับ
ครับ สมัยนี้มาสมัยนี้ บ่ได้ตำเขากินแล้วลูก ตอนนี้สบายซะแล้ว
แม่นครับ ซื้อซุอย่างสมั
เสื้อสวยแล้ว
ยนี้นะครับ
ไปเด้อ แรงลูก สมมติลูกหลานเกิดมาน้ำเน็ตบ่ยังบ่กินหรอก
ครับ บางคนนึ่งข้าวก็บ่เป็นนะครับ
วาย ส่งมากินกันเลยวะ
นึ่งข้าวนะครับ ดังไฟก็ยังบ่เป็นนะครับ บางคน นะครับพี่น้องเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ บ้านๆนะครับ อ๋อ ทางลุ่มก็มีนะครับ
หายไปเรื่อย
นี่พี่น้องวิธีนะครับ มีนะครับ ฟางเพื่อนนะพี่น้อง เป็นได้หน่อยนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง
ไปยังบักกันนะมาแล้ว
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ กะ บ่มอบก็ <laughs> ยุ่งแน่นะพี่น้องปีใหม่โอ้ บ่ค่อยว่างนะครับ พี่น้องก็ฝาก กดติดตามนะครับ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวม็อบนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะ คำอวยพรผมก็บ่มีดอกนะครับ ผมก็ ดีบ่ดีก็เฮ็ดเอานะครับ พี่น้องอยู่ที่เฮานะครับ ผมบ่รู้ว่ามีคำอวยพรนะครับให้ FC นะครับ ดีก็รู้จักนะครับบ่ดีก็รู้จักนะครับ พี่น้องเฮ็ดเอาเลือกเอานะครับ ผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ